How could you be so heartless?
โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SaldakungTh นะครับผมก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาแป๊บเดียวเนาะพอดีไม่ได้ทำคลิปไว้อาจจะมาสักหนึ่งนาทีสองนาทีนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการปั้ม amber วันละห้า ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแล้วแต่ความขยันของเรานะครับผม โอเคก่อนอื่นเลยให้เราดูโฆษณานะครับ โอเคดูไปโอเคเนี่ยเราหลังจากที่เราดูโฆษณาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่านะครับผม เดี๋ยวเปิดอันนี้ไว้ด้วยนะ โอเค ให้เปิดหน้านี้ไว้ โอเค แล้วเราก็ไปที่การตั้งค่าครับ รอแป๊บนึง แล้วหลังจากนั้นให้ไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผม วันที่และเวลา วันที่และเวลา โอเค วันที่และเวลา แล้วก็ปิดการตั้งวันที่โดยอัตโนมัตินะครับ โอเค แล้วเราก็เลื่อนเวลาให้มันเร็วขึ้น สิบห้า นาทีนะครับผม ก็ผมจะเป็น สามสิบ กว่าๆเนาะ เร็วขึ้นประมาณ สิบหก นาทีนะครับ เพราะเราต้องทำให้มันเกินเวลาไปหนึ่งนาทีนะครับผม โอเค หลังจากที่เราปรับเวลาให้มันเกินไป สิบหก นาทีแล้ว แล้วเราก็กลับเข้าเกมเลยครับนี่ไงครับ โฆษณามันก็จะรีนะ เห็นไหม เราก็จะได้เพชรฟรีๆเลย โอเค สำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้านะ ช่วงนี้เรียนออนไลน์จริงๆ ทำคลิปไม่ไหว โอเคครับ บ๊ายบาย